สำหรับคลิปนี้นะคะ เอาใจสำหรับใครที่ชอบขับรถเก๋งแต่เน้นขับมันมาพร้อมกับค่างวดที่ผ่อนสบายๆจะเป็นรุ่นไหนนั้นไปชมกันเลยค่ะ
Speaking to my higher power, hope my credit good. I done took it way farther than they ever could. Can't flex on me. Sometimes it feels sorta like Adidas, nobody checks on me. Sometimes I still straight from the teachers, I can feel death on me. Can't lie, done plenty wrong, can't run from it, I'm owning up. I was like 16, thinking I was hellbound, I was pulling up. Wonder when it's gonna make sense. Mama always said when you old enough. I'm older now and I'm still around, and these blessings keep on showing up. Yeah, everything is a test.
สวัสดีค่ะมาพบกับน้องก๊าดอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก๊าดจะพาไปชมเป็นรถเก๋งกันบ้างนะคะสำหรับคันนี้ก็จะเป็นรถเก๋งเกียร์ธรรมดานั่นเองนะคะก็อย่างที่แจ้งตอนต้นคลิปว่าเน้นขับมันนะคะคันนี้ก็ขับมันจริงๆก็เป็นเกียร์ธรรมดานะคะเครื่อง 1,500 ซีซีรุ่นปี 2013 พ.ศ. 56 นะคะราคาเงินสดอยู่ที่ 309,000 บาทเท่านั้นนะคะราคานี้ใส่แม็กจะทรงพร้อมสเกิร์ตรอบคันให้เรียบร้อยเลยค่างวดเพียง 5,700 บาทเท่านั้นนะคะจัดโปรฟรีดาวน์ไปดูกันว่าเขามีอะไรมาให้บ้างสำหรับโฉมด้านหน้านะคะจะเป็นโฉมของตัว New Vios นะคะก็ไฟหน้าเดิมนะคะกระจังหน้าตรงนี้จะเป็นตัวโครเมียมโลโก้โตโยต้าอยู่ครบเลยนะคะก็ใครได้ไปนี่ถือว่าคุ้มมากนะคะเพราะว่ารถคันนี้นอกจากจะใส่สเกิร์ตรอบคันแล้วก็ยังมีล้อแม็กเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของล้อแม็กนะคะจะเป็นแม็ก TE นะคะลูกค้าสวยมากปกติ ถ้าใส่ล้อแม็กต้องดาวเพิ่มแต่สำหรับคันนี้นะคะจัดแถมจัดทรงให้เลยแบบหล่อๆเลยไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะไปดูกันต่อในโซนของด้านหลัง ชุดแต่งด้านหลังตรงนี้นะคะตรงมือเปิดก็จะมีโครเมียมให้นะคะกันรอยตรงนี้ให้ ฝาถังน้ำมันก็เป็นแบบโครเมียม All New Vios นะคะแล้วก็ในส่วนของไฟท้ายนะคะจะมีครอบโครเมียมให้ด้วยก็ไฟท้ายเดิมๆเลยนะคะชุดแต่งสวยๆเลยคันนี้ใครที่ชื่นชอบก็ติดตามชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะไปชมกันต่อในส่วนของภายในค่ะ สำหรับคันนี้นะคะคอนโซลภายในจะเป็นสีออกโทนดำครีมนะคะสวยมากก็มาพร้อมกับ ระบบไฟฟ้านะคะรอบคันเลยแล้วก็มีพวงมาลัย power 3 ก้านนะคะมี airbag คู่หน้าให้นะคะวิทยุ FM AM AUX USB เชื่อมต่อโทรศัพท์ได้เลยอย่างที่แจ้งนะคะคันนี้เป็นเกียร์ธรรมดา5 สปีดแล้วก็มาพร้อมกับเบาะผ้ากำมะหยี่สีครีมนะคะสวยมากก็ไปดูกันต่อในส่วนของห้องเครื่องค่ะมาต่อในส่วนของห้องเครื่องนะคะคันนี้ก็เป็นเครื่อง 1.5 นะคะ 1,500 ซีซีคันนี้จะใช้เชื้อเพลิงเบนซินนะคะเบนซินแท้ 9195 ได้หมดเลย E20 ก็ได้ก็ก่อนส่งมอบนะคะมีเปลี่ยนถ่ายของเหลวน้ำมันเครื่องให้ แล้วก็มีรับประกันเครื่องเกียร์ 2 ปีหรือ 20,000 กิโลเมตรนะคะ แล้วก็คันนี้นะคะเป็นเครื่อง 4 สูบ 16 วาล์วเป็นเกียร์ธรรมดา แล้วก็ประหยัดน้ำมันมาก ใครที่สนใจก็คอมเมนต์เบอร์โทรเข้ามาที่ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ ก๊าดก็ขอย้ำรายละเอียดอีกครั้งนะคะสำหรับเจ้า Vios All New คันนี้นะคะ เป็น 1.5 นะคะ 1,500 ซีซีใช้เชื้อเพลิงเบนซินนะคะ รุ่นปีคศ 2013 พศ 56 ราคาเงินสดอยู่ที่ 309,000 บาท ค่างวดฟรีดาวน์เลยนะคะ ผ่อนอยู่ที่ 5,700 บาท รับประกันเครื่องเกียร์ให้อีก 2 ปีหรือ 20,000 กิโลเมตร สดผ่อนขายได้หมดเลยนะคะ จัดทำสัญญาฟรี ไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ ฟรีพรบภาษีประกัน แล้วก็เรามีบริการทำสัญญาให้ถึงที่หน้าบ้าน แล้วก็บริการจัดส่งให้ทั่วไทยเลยนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจเจ้า Vios คันนี้นะคะ อยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมเอกสารในการทำสัญญา สามารถติดต่อก๊าดเข้ามาได้เลยที่เบอร์โทร 093-104-2091 เบอร์นี้สามารถแอดไลน์ได้นะคะ ก็สุดท้ายฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ก๊าดทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ